เอาสวัสดี FC เชฟบ้านป่าสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้เชฟจอนพาทีมงาน
มาลำเดียวขึ้น
ไต่หอยปังครับ มาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้เต็มเรืออายะ เอา กินข้าวปลาน้ำครับมื้อนี้ได้เขามากองหน่อยนึง
สู้ของเขาเนี่ยสู้ของเขาเนี่ย
กำลังพายเรือขามูลอยู่นะครับ ไปหาไต่น้ำฟังครับไปเรื่อยๆครับ เอาเราหลุนเมืองอยู่หมายพุ่นนะครับ
เฮ้ยผมให้
นี่เจอแล้วเก็บเอาเลยหอยเชอรี่
นี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
หอยใหญ่ครับหอยใหญ่ครับนี่ทีมงานนี่มักหอยใหญ่หอยหน่อยบ่ค่อยมักครับ
มักหอยพอดี
มักหอยพอดี
ครับฝากไว้ด้วย
เทียบจอนมามักหอยพอดี
บ่ใหญ่บ่น้อยนะ
เดี๋ยวว่าเสี่ยวขอเอาตัวขาวคนเดียว เดี๋ยวยังห่อไว้ถูกเอาขาวคน
จุดประสงค์เขาคือหาหอยปังครับ เอาหอยเชอรี่ไปก่อนครับ
บ่เอาตะไคร้มาหน่อมเนาะว่า สวง
ได้อีกแล้วหน่วยหนึ่งหอยเชอรี่
พูดหมอย
เฮ้ยนี่
พูด
ตาดีเลย
นี่ดิ นั่นรักมันนะ
ทิดพุทธเพิ่นบอกว่า เพิ่นแนมเห็นนั่นตาบอกหอยเรื่องฟังครับ
นี่คือประตูโบสถ์อยู่วัดบ้านเฮา
นี่เอาเส้นสื่อดิ นี่มัน
นั่นน่ะเส้นสื่อตัวจับหาบ่หอย เห็นบ่ตัวจับปุ๊บเจอปั๊บหมดนี่ หอยเชอรี่ครับตัวนี้
อ้าว หอยเชอรี่เหมือนกัน
โอ้นั่นหอยเชอรี่
นี่หอยปังอยู่
หอย
หอยหลายหอย
โอเคเห็นแล้วไปใกล้ๆไปใกล้
หอยลังนี่
ฮะ
หอยลัง
หอยหยัง
หอยหลายหอยปัง
น้อยใหญ่ไว้
นี่อยู่
เชอรี่
เชอรี่หรือเปล่า
หอยหอยหอยบ่
ใช่ไม่ได้เอาใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยตรงตรง
ว่าจะคัด เดี๋ยวหอยปังด้วยนี่ครับ นี่ครับหอยปังครับ
นะครับหอย
ตรงว่ะตรงว่ะ
หอยหน่อยจัง เชอรี่ก็คือโลละ8 บาท 10 บาท
หอยปังละโลละร้อยอะ
โอ้โหเป็นอย่างดีเลย
ถึงหรือเปล่า
อ๋ออีก
นี่หอยปังเป็นไง
โอ้ย
ปล่อยมันไป
เห็นด้วย
อีกอีกอีก
เฮ้ยล่ะ
ไป
ไปเดินหน้า
เลยบอกไงนึง
เฮ้ยล่ะ
อ๋อหอยโขงหอยโขงนี่เอานี่บางๆนี่
จำลูกแก้วนี่แหละ
ยิบแตกแตะเลยไหม
เชฟ
โอ้ยบ่คุ้มค่าการไปเลย
เราหันกัน นี่ ซ้ำเหนียวหัน
นี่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 
โอ้ว่านี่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 ไปนี่
ไปที่แน่นี่
เอาอีกอ่ะ
โอ้ยดี
เออเชื่อดีเชื่อดีเออเอาไปเนี่ย
เออครับหอย มันมีแนวให้อีกไหม
นี่ไงผ้าเดียว
นี่
เอา คือหัวโขงหัวโขง
อย่าเน่า
ถึงหรอ
ย่างย่าง ยักยักยักมือกวักน้ำยักยักยัก
ปังบ่เนี่ย
เชอรี่เชอรี่
เฮ้ย เชื่อ
ไงเลย
ไง
นี่หอยปังนี่แล้วนี่ หอยปังเลยนี่ ปังหน่อย
เชื่อดี
คือดีกันไหม
แม่
โอ้
มีทาง
มาดีเด้อ
อ๋อเขามาในบุงครับ บึงหมกหอยครับ ไปที่ เดินมาผู้เดียวมันก็สิครับ เงาเงาแน่น้อยครับบรรยากาศมันเหงามาผู้เดียว วันนี้เขาเอาทีมงานมาหาคนครับ ก็ลดความเหงาไปได้ 80% ครับ อีก 20% เอาไว้ถ้าคือทอดเขา
เบย ความเหงาบ่ได้นะครับ
ความเหงาจิตตา
เอามาเบิ่งเรือเชียบจอนครับนี่ กว้างจักเท่าไรเมตรนี่เรือเพิ่น
กว้างเมตรหนึ่งครับยาว8 เมตรครับ
นี่นะครับวัยรุ่นหากินน้ำหิมมูล คนอีสานบ้านเฮา
ผมจะไป ฟัง สายกันครับ เขาจะเข้าไปทางนั้นนะครับ หอยปังครับ อยู่ตรงขอบฟังเลยอะไร ไปฟังกันก่อนนะ
ฟังที่ดีหน่อย
เสียงไก่ป่าครับเสียงไก่ป่ามันมีหยัง
ขวกมันมา
แม่น ไก่ป่า
ตอนนี้เขาก็อยู่กับความเงียบนะ
ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่งมัน
มาเนี่ยมาเนี่ย
ปลาโดดขึ้นเรือนะครับ
ไปดูขึ้นเรือเลย
นี่ครับ
ไปฟัง
ใช่ใช่ นี่ปะ
โดดปั๊บโดดส้นแขนปั๊บโดดเสร็จ
มุดแล้วมุดแล้ว
ตายเนี่ย
หอยปังครับหอยปัง
ปะกลุ่ม
งานประกุม
ปีนก็
เนี่ย
ตกใจหมด
มันตื่นไฟมันก็คือ โดดขึ้นเรือ
ปล่อยไปซะ ปล่อย
เนี่ยกูไปกับปีงกินบ่
มันบ่คู่กันดอก
บ่ปลาสลิดเท่ากับนี่
เอาบ่เอาโอเคครับ ว่าจะทำบุญเนี่ย
เอาปล่อยครับปล่อย
ไปเลย
บ่ท่านเปิด
เนี่ยนี่ ไปยัง ถือด้วย ลงเลย ไปถือเลย
หอยก็อยู่เลิกครับ มันบ่ขึ้นนะครับ
อยู่ก็เสียกระเป๋าอย่างนี้หน่อย นี่ก็งามเลย
นี่ครับหอยปังครับ
ตัด
นะครับหอยปังครับ เก็บครับเก็บ
หอยปังของแท้เขานี่ อันนี้หอยเชอรี่ หอยปังแม่น้ำมูลแซ่บกว่าหอยปังแม่น้ำโขงเขาด้วย เพราะแม่น้ำโขงมันมีหอยปังอยู่วะ
มันบ่มีเลย
ใช่ของเขาแซ่บกว่าที่กัน
ปลาเสือบ่
แม่น
ตัดหน่อยเสือด้วย
เร็วจะไหน
นี่หนังมันขึ้นมา เอา ลงยางครับที่ เดินเท้าครับ
เดินเท้า ย่างเอาบ่
แม่นยางไต่เอา ระวังเหยียบบอกนะเอาซุ่มไว้นะ ฮะพอประคองยังสิซักนี่
เขามาในป่าอเมซอน
ตั้งแต่ซุ่มนี่ก็5 กิโลแล้วครับ ซุ่มก็ซุ่มยืมมา
ทีเดียวตัวใส่ผ้าขาวเหนียว
โอ้โหน่ะ
ปลาเข็ง
เนี่ย
ปลาเข็ง
หัวปังเลย
โอ้มันขาดตัวนี้
ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งหมุนนี่ป่ะ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่
งัดเลย
ครับหอยปังครับ
หอยปังหอยปัง
ปลาคอใหญ่คือบ่มี
ปรากฏหน่อยปรากฏหน่อย โอ้ย
ข้างนี่นะต้องหนีไป
ต้องมึงตามันครับ
ปลาคอปลาคอปลาคอตีนเจ้าตีนเจ้า
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
นี่นี่ละบัดนี้
มันมาผีมาตั้งหลัง
มันจีสักตีนดิจอน นี่ครับนี่นี่ นี่
แม่นบ่ล่ะครับ
แม่นน่ะแม่นน่ะ เดี๋ยวมัน
เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอ้ยตัวสักทิศกลัวงั้น
โอ้ย
เอา มาเลยครับมาเลยครับพี่จอนมาแล้ว
คอครับคอ
คือเสียงดัง
เฮ้ย นี่นี่
เอ้ยหมาเลยครับหมาแล้วมาแล้วเอา
ขาดมาหนึ่ง
ตัวนี้ขาด
เอาใส่ตู้หุ่นขาดวะ
ปะคอใครอยู่มาจากอ่อน
เกือบเล่นตีนกูแล้วมึงไง
เอาไปครับไป ทองทองมึงเลยวุฒแบบค่อยๆค่อยๆมันสีแดงตรงไหน
ย่างก่อนที่
มานอนนี่
ปลา
ไว้หน่อย หน่อยเก่า
ประคอหน่อยประคอหน่อยครับ
ไม่เป็นเลย
ประคอเดี๋ยวมันลงมากัน เดี๋ยวเจอซุ้มครับ คมหักกลุ่มคือซุ้มงุ้มปลา
เอ้ย หมานอยู่เดียวครับนี่ครับพอได้พ้นครับ
รุดกี่ต้ม นี่ครับขอหน่อยครับ โอ้หมานนะครับ ไอ้ผมแค่เลย พอได้ปน
สองตัว
นะครับวิถีชีวิตเชฟบ้านป่าเฮาครับ
มันลึกอยู่เลย
บัวมันก็ทับกัน แล้วก็ขอบมัน
มันหอยปังอย่างนี้นะ
ฮะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ไปต่อยใส่วะ
ไม่รัก
บ่
เออในกระเป๋า
เอากระตุกลูก
โอเค ช่องแคบมะละกาครับ
เอาดิเขามานี่เด็กตัวนี้ มีสลัดนะครับ
เป็น ปลาเมซอนครับตอนนี้ เสียง
ถูกเลย
มันคือเสียงไก่ปลาเลยครับที่ได้ยินเมื่อกี้แอบมัน
นี่ครับถ้าบ่มีน้ำกินเราตัดเสื้อนี่ครับอาปาก
แม่นทำ ไม่น่ากินกับตัดเชือกป่ะ
แม่นครับ
แบกอยู่นี่
มันมี108วิธี กินแล้วซักก็จังว่ากันไหม นี่ข้างในมันบ่อีหยังอยู่ครับพยายามตัด
มันมุดลงกันได้
แม่น
หอยปังอ่ะ
ปึ๊ดดิ
แม่น
บ่
ปลาเสีย
ปลาเสีย
บ่โอ้ คัดข่อยอีกแล้ว
เป็น
โอ้นี่โอ้จุ่มนี่ครับจุ่มนี่
ไข่บ่ไป
เบิ่งหอยปังเบิ่งหอยปัง
พี่
เอาใส่ไหม
เอา
ชะลอชะลอ
นี่ครับนี่ เต็มทีบเลยเอา
อู้เบิ่งข้างหลังข้างหลังเขาเห็นยังกันเลย ข้างหลังเขาเห็นยังกัน
ลงแล้วนั่น เขาก็ลงกินเลย
แม่นเหรอถึงอ่านคืนเนี่ย
นั่น
สรุปแล้วเขายางเอาบ่
มันลึก
บ่เลิกปานใดดอก
โอ้ไปหาอย่างความรักเขาเนาะอายเจ้าก็ได้เนาะ
สีแดงจังลูก
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
หอยปัง
ไอ้
โอ้ยหอยปังสมกันอยู่จนโอ้ย
บ่เดี๋ยว เฮ็ดบ่พูดด้วยนี่
เอาเสียก่อน
ฮะ
หอยปังหอยเชอรี่คือ มันเมียงกัน
มันมาดูดกินขี้ไข่กันได้
ฮะ
มาดูดกินอาหารในโตหอยปัง
ไอ้เอาไปสิบ พูดลูกเกินแม่นไว้ตัวเอานี่ไปสิลง
เสีย
ได้ปวน
บัว
เดี๋ยวเก็บก่อนนี่โอ้ยอย่าพาไปใช้ไหนนี่
ครับครับครับ ทีมงานเขาก็ลงครับอันนี้
ยังพยายามเหยียบเลยมันแข็งๆเข้าไปเลยไป
บ่เที่ยวไปมื้อนั้นนั่นบ่
แม่นได้
เพราะว่าอยู่ตัวแต่มาจังได๋เพราะว่าอยู่